สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการธรรมะเปลี่ยนชีวิต ที่นี่เราไม่ใช่แค่ฟังธรรมะผ่านหู แต่เปิดใจรับธรรมะเพื่อเปลี่ยนมุมมองชีวิต วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาฟังคำสอนของหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุ คำสั้นๆที่เตือนใจได้ลึกมาก คือ ก่อนจะตัดสินใครให้ถามตัวเองว่า เราดีที่สุดแล้วหรือยัง ดีทุกอย่างแล้วหรือเปล่า ในโลกนี้ไม่มีใครดีที่สุดหรอก และจะบอกว่าใครเลวทุกอย่าง มันก็ไม่ใช่ ฟังดูง่าย แต่ถ้าเราเข้าใจลึกๆ เราจะรู้ว่าคำนี้เปลี่ยนความสัมพันธ์ในชีวิตเราได้เลย คนเรามักชอบมองคนอื่นผ่านกรอบของตัวเอง เห็นใครพลาดก็รีบพูดว่า ก็นั่นไง สมควรแล้ว เห็นใครไม่เหมือนเราก็รีบสรุปว่าเขาคงไม่ดีหรอก สาเหตุหนึ่งคือ เรามีความคาดหวังว่าคนอื่นต้องเหมือนเรา แต่ลืมไปว่าทุกคนมีพื้นฐานชีวิตไม่เหมือนกัน และแต่ละคนกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่เราอาจไม่เคยเข้าใจ หลวงพ่ออลงกตจึงเตือนว่า อย่าด่วนตัดสินใคร จนกว่าเราจะเข้าใจเขาจริงๆ และก่อนจะพูดอะไรแรงๆ จงถามใจว่า เรานั้นดีเพียงพอแล้วหรือยัง ในจิตวิทยา พฤติกรรมการตัดสินผู้อื่นเป็นหนึ่งในกลไกที่เรียกว่า social comparison bias หรือการเปรียบเทียบทางสังคมอย่างมีอคติ เราอยากรู้สึกดีกับตัวเอง เราอยากอยู่เหนือกว่า เราอยากเห็นว่าอย่างน้อยเราก็ยังดีกว่าเขา เมื่อเรารู้สึกล้มเหลว สิ่งที่ทำให้เราฟื้นเร็วที่สุดก็คือ การเห็นคนที่แย่กว่า แต่นั่นคือการเยียวยาอัตตาแบบผิดๆ เพราะมันไม่ทำให้เราดีขึ้นจริงๆ แค่หลอกใจให้รู้สึกเหนือกว่าชั่วคราว ถ้าเราไม่หยุดเราจะกลายเป็นคนที่มองคนอื่นแค่เปลือก ไม่พิจารณาตัวเอง และมองโลกอย่างตื้นเขิน จงเปลี่ยนจากการเปรียบเทียบเป็นการเข้าใจ และเริ่มจากการรู้จักใจตัวเองก่อน ก่อนจะพูดหรือคิดอะไรถึงคนอื่น มีแม่ค้าคนหนึ่ง ขายขนมอยู่หน้าตลาดทุกเช้า ขนมของเธออร่อย ราคาถูก และเต็มไปด้วยความตั้งใจ แต่เธอมีลูกชายที่เคยติดยา ชาวบ้านมักซุบซิบว่า เลี้ยงลูกยังไงถึงเป็นแบบนี้ เธอไม่เคยตอบโต้ ไม่เคยเถียง เธอเพียงยิ้มบางๆ และขายของไปทุกวัน เวลาผ่านไปหลายปี ลูกชายของเธอก็เลิกยาได้ และกลายเป็นอาสาสมัครช่วยผู้ติดยาเสพติด เขาเปลี่ยนจากผู้ล้มเหลวกลายเป็นผู้ให้ วันหนึ่ง มีคนถามแม่ค้าคนนั้นว่า คุณรู้สึกยังไงที่ครั้งหนึ่งลูกคุณถูกมองว่าแย่ แต่วันนี้เขากลายเป็นคนที่มีคุณค่ากับสังคม เธอตอบว่า คนที่เคยด่าเราเขาไม่ผิดหรอก เพราะเขาเห็นแค่สิ่งที่ลูกเราทำ แต่เขาไม่เห็นว่าลูกเรากำลังพยายามแค่ไหน ในวันที่คนทั้งโลกตัดสิน ลูกยังมีฉันคนหนึ่งที่เชื่อว่าเขาจะดีขึ้นได้ นี่แหละครับ หัวใจของการไม่ตัดสินคนอื่นเร็วเกินไป มนุษย์ทุกคนมีทั้งด้านสว่างและด้านมืด ไม่มีใครดีทั้งหมด และไม่มีใครเลวทั้งใจ คนที่เรายกย่องอาจเคยล้มเหลวมาแล้วหลายครั้ง และคนที่เราตำหนิอาจกำลังต่อสู้กับด้านมืดในใจที่เราก็ไม่เคยเข้าใจ ธรรมะไม่ได้สอนให้เราหลอกตัวเองว่าทุกคนดีหมด แต่สอนให้เรารู้ว่าไม่มีใครควรถูกสรุปง่ายๆว่าเลวทั้งตัว หากเราต้องการเป็นคนดี เริ่มต้นจากการเห็นค่าความดีของคนอื่นให้เป็นก่อน หยุดและหายใจลึกก่อนพูดหรือคิดอะไรแรงๆ ถามตัวเองว่าจำเป็นไหม และถ้าเราเป็นเขา เราจะรู้สึกยังไง มองตัวเองด้วยความซื่อสัตย์ เราก็เคยพลาด เคยล้ม เคยทำในสิ่งที่คนอื่นอาจไม่เข้าใจ ทำไมคนอื่นจะไม่มีสิทธิ์เป็นแบบนั้น ให้ความเข้าใจมากกว่าคำตัดสิน บางคนดูแข็ง เพราะเขากำลังป้องกันตัวเอง บางคนพูดแรง เพราะเขาเคยถูกทำร้ายด้วยคำพูดมาก่อน ให้อภัยเหมือนที่เราเคยอยากได้รับการให้อภัย ใช้เมตตาให้เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่แค่คำสวยหรู เลือกคำพูดที่ประคับประคองใจมากกว่าทิ่มแทง คนที่กำลังผิดพลาดไม่ได้ต้องการคำตัดสิน แต่ต้องการพื้นที่ปลอดภัยที่เขาจะกล้ากลับใจ ทุกครั้งที่เราตัดสินใคร เราอาจกำลังตัดโอกาสให้ใจของเราพัฒนา และตัดโอกาสให้คนอื่นเติบโต ขอให้วันนี้คุณไม่รีบตัดสินใคร และเปิดใจฟังเรื่องราวของผู้อื่นให้มากขึ้น ขอบคุณที่รับฟังธรรมะเปลี่ยนชีวิต ถ้าตอนนี้สะกิดใจคุณได้ ฝากกดไลค์ แชร์ และส่งต่อให้คนที่คุณรัก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า จงดีขึ้นโดยไม่ดูถูกใครครับ